สวัสดีครับน้าแมน สัมภาษณ์
อ๋อสวัสดีครับหนุ่ย
สัมภาษณ์นักมวยเยอะละผมอยากสัมภาษณ์น้าแมนหน่อยว่าโหน้าแมนอยู่วงการมวยมานานมาก กี่ปีแล้วเนี่ยรวมๆทั้งหมดเลย
โอ้นานนาน ผม พูดตรงนะ
ครับ
ก็เริ่มเอาที่ว่าง่ายๆเลยอยู่กับวงมวยผมชกมวยมาอายุประมาณผมจำได้เลยผมจดไว้
ครับ อ่ะ
14 ปี 4 เดือน
14 ปี 4 เดือน
ชกสมัครเล่นนะจำได้
เออ
โอ้โห สมัครเล่นนี่เหนื่อย
ครับ
เหนื่อยมาก กระจับนี่ถอดมาเยี่ยวไหลเลยนะ
อืม
มันเหนื่อยอ่ะ นะหลังจากนั้นผมก็มาตั้งค่ายมวย
ครับผม
เลือดแปดริ้วจำได้ไหม
จำได้จำได้สมชายสมชาย
ที่จะดังสุดๆก็สมชาย
ครับผม
ก่อนนั้นก็มีพรประเสริฐเลือดแปดริ้ว
อืม
นะไปถึงรอบ8
ครับ
คนสุดท้ายก็ตกรอบ
เออ เอาที่ดังๆเลยก็คือสมชายต่อยช่องเจ็ด
ครับ สมชาย ที่ดังมากๆก็มียอดบุรีมีขนองศึก
อืม อ่า อ่า
ต่อยสำโรงอะไรพวกนี้นะ
ครับผมพอทำค่ายมวยปุ๊บ ยังไงต่อหลังจากนั้น
หลังจากนั้นก็ ทนาย
อืม
ต่อยนี่ เป็นทั้งลูกพี่เป็นทั้งเพื่อน
ครับ
เป็นทั้งโอ้โหหลายอย่าง
เออน้าแมนก็ไปอยู่อีเมนแอร์
ครับ
ครับผม
ทนายก็ตั้งค่ายมวย
อ่าอ่าอ่า
เฮ้ยน้องแมนผมจะทำมวยบอกเฮ้ยทนาย
ครับ
เรารักกันนะไปนอนคิดสักอาทิตย์เดี๋ยวค่อยไป
อ่า
ไม่เอาเขาจะทำเขาเกิดจากมวยอะไรเงี้ย
ครับ อ่าอ่า
มีรายได้จากมวยเขาอยากทำอ้าว
อ่า
เมื่อทนายทำอย่างนั้น พอใจก็โอเค
ครับ
พอหลังจากนั้นทนายก็ประสบความสำเร็จนะ
ครับ
เป็นหัวหน้าคณะ
อ่า
เป็นโปรโมเตอร์
อ่า
โอ้โหเป็นทุกอย่างเลย
ครับ
แล้วเป็น
ก็น้าแมนอยู่กับทนายต่อยมากี่ปี
โอ้โหเดี๋ยวนะหนึ่ง ชาย
อืม
อยู่กับทนายเนี่ย10 กว่าปี
10 กว่าปีก็ถือว่าเป็นพ่อบ้านอีเมนแอร์
ก่อนหน้านั้น
อืม
ครับ
ครับ
พอหลังจากทนายลาออกไปจากโปรโมเตอร์ลุมพินีก็ผมก็เลย
อ่า
ช่วยอีชุนอยู่ตลอด
ครับ
ตอนนี้ก็เลย ก็เหมือนเป็นพ่อบ้านเกียรติเพชรนะ
เป็นพ่อบ้านเกียรติเพชรด้วย
ครับครับ
ทำอะไรบ้างหน้าที่ในเกียรติเพชร
โอ้โหหลายอย่างนะ
ประกบมวย
ก็หนึ่ง
ดึงมวยจากฝั่ง ภาคตะวันออก
ตรงข้าม ตะวันออกภาคกลางโอเค
อืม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 
นะฮะก็มีเยอะนะ
ก็เสนอผ่านน้าแมนมา
ก็มีเยอะนะ
อืมแล้วก็เห็นน้าแมนไปชั่งน้ำหนักตอนเช้าด้วย
โอ้แน่นอนผมก็ช่างเนี่ยอย่างทุกวันนี้ก็ช่อง7เนี่ยผมประจำอยู่แล้ว
เออ อ่าตื่นเช้าตลอด
เพราะก่อนหน้านั้นหน้ากู้เกียรติเขาอยู่ที่กู้เกียรติอะไรอยู่เนี่ยผมก็ช่วยตลอด
ครับ
เฮียก็ดู ผมต้องเอาผมเข้าไปทำอะไรเงี้ยเพราะคุกคีอยู่ช่อง7ตลอด
อ่า เออคือสมัยก่อนเนี่ย ผมจะเห็นรถคันหนึ่งสีแดงๆอ่ะ
อ๋อทุกวันนี้ยังอยู่นะครับ
ผมเห็นตลอดเลย ผมรู้เลยว่ารถน้าแมนทุกวันนี้ยังอยู่ไหมคันนั้น
ใช่ บิ๊กเอ็มฝาแดง
เออเพราะว่า
คิงแคป
ใช่ไหม
ครับ
ยังอยู่นะ
โอ้ยรถคันนี้จะพูด
คันนี้กี่ปีแล้วเนี่ย
เอาคุณพูดมา30 กว่าปีฮะ
เออ
ผมพูดให้ฟังรถคันนี้นะจะมีจะกินก็ผมมีรถคันนี้
เออ
นะก็เลยขายไม่ได้
อ่า
เนี่ยจะพังให้มันพังไปคามือ
อืม
นะฮะก็เลยไม่ขาย
ครับผม
นะฮะ ก็เก็บไว้ใช้เงี้ย
ครับผม
ก็สลับกันใช้
โอ้นี่รวมๆแล้วอยู่วงการมวยทั้งหมดเลยนะ กี่ปี
ก็คุณคิดดูผมอายุ14 ปี
ตอนนี้เท่าไหร่ละ
ตอนนี้ก็60ขึ้นแล้วอะ
โอ้โห50ต้องมี50 40 50ปี
เอา48ดีกว่าเนาะ
โอ้โห อ่า
ครับ
ผมไปคิดเองแล้วกัน
<laughs>
<laughs> ก็หลายปีมากๆ
ครับครับ
ตอนนี้ ใครอยากเสนอมวยผ่านน้าแมนได้เลย
ได้เลยได้เลยไม่ต้องกลัว
อืม
ไม่มีหัวคิวนะ
อ่ะ <laughs>
ชีวิตผมไม่มีหัวคิว
เออเออเออ
เสนอมาได้เลย
ครับผม
นะฮะ
อืมอืม
เสนอมาได้เลย
อืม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 น้าแมน ครับผม
ครับ
นี่คือ เรื่องราวชีวิตของน้าแมนคร่าวๆนะครับอยู่วงการมวยไม่ต่ำกว่า50 ปี
โน่สมัยก่อนผมก็ชกมวยก็อยู่กับทรงชัยนะ
อ่า
นี่พูดตรงๆเฮียทรงเนี่ย
เออน้าแมนคิดว่าวงการมวยยุคก่อนกับยุคปัจจุบันเนี่ยมันต่างกันเยอะป่ะ
ผมกล้าพูดเลยเยอะมาก
อืม
เมื่อ4 ปีที่แล้ว3 ปีที่แล้ว4 ปีประมาณจะ4 ปีแล้วผมเคยพูดว่า
อืม ครับ
ต่อไป วงการมวยเนี่ยลำบากนะ
อ่า
คนเข้าดูมวยจะไม่มี
ครับ
นะฮะ
อ่า
คนรุ่นใหม่ไม่มีคนเก่าๆก็ตายไปล้มหายตายจาก
อ่า ครับผม
นะฮะแล้วเทคโนโลยีมันก็เข้ามา
อ่า
แล้วทุกวันนี้เป็นอย่างนี้จริงๆหนุ่ย
อ่าครับ
คุณหนุ่ยใช่ไหม
อ่า
นะฮะเดี๋ยวนี้มี3 ยก นะฮะเดี๋ยวนี้มี3
อืม
ยก
อืม
นะครับ มีมวยนู่นมวยนี่
อืม
นะฮะถามว่าดีไหม
อืม
มันก็ดีบางส่วน
อืม
นะฮะมันก็ไม่ดีว่าศิลปะมวยไทย 5 ยกมันก็จะ
อืม ครับ
โดนกลืนไปแต่ถามว่า
อืม
ทุกวันนี้ โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว
อืม
3 ยกมันได้ตังค์เยอะใครก็อยากจะต่อย
ครับ
ถามว่ามันผิดไหมไม่ผิดนะ
อืม
ผมเห็นด้วย
ครับ
นะทุกวันนี้คนไม่มีตังค์เนี่ยนะมี100มี200นะครับ
อืม
นอนกินเบียร์อยู่บ้าน
<chuckles>
นะฮะดูทีวีอยู่บ้านก็
เออ
เล่นโทรศัพท์ทางไลน์ได้
ครับ
ทางเฟซได้
ครับ
นะฮะโลกมันเปลี่ยนไป
อืมอืม
เราต้องยอมรับอ่ะ
อืมนี่เห็นน้าแมนยังเห็นด้วยเลย
นะฮะ เราต้องยอมรับ คุณอย่ามาพูดอย่างนู้นอย่างนี้เอ้ยกลืนมวยไทยมันไม่ใช่อ่ะโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว
อ่า ครับผม
แล้วผมถามว่าเวลานี้ต่างชาติ เขาดูมวยอะไร เขาดูมวย3 ยกหรือเปล่า
อืม
ที่เรตติ้งมันสูงอ่ะ
อ่า
หนุ่ยคิดว่าผมพูดใช้ได้
ได้ครับถูกครับ
ครับ
อ่ะนี่คือเรื่องราวชีวิตของน้าแมนนะครับ โอเคขอบคุณมากครับน้าแมนครับ
ขอบคุณครับ